นี่พี่น้อง ยังไงครับ เอา หักไมโลมาหักช่วย ไมโลมาโลมันหักช่วยลูก มามามาหักช่วยพ่อดิ เงาอยู่ ไมโลไมโล มานี่เร็วมานี่เร็ว เร็วเร็ว มานี่มานี่มานี่ ครับได้แกงได้อ้อมอยู่ร่องได้หลายอยู่ เดี๋ยวเฮาเข้าบ้านไปแกงทุบแกงครับ <laughs> นี่พี่น้อง ได้หลายเด้นี่ครับบ่ได้หน่อยเด้นี่ครับเดี๋ยวเข้าบ้านไปทุบแกงครับ ปาดซ้อยเป็นคอเป็นคอใส่ครก ตำมันฟงพี่น้องนี่วิธีนี้ครับเอาวิธีนี้เด้อพี่น้องเด้อ ปอกปอกแล้วก็เอาใส่ถุง
มักมุนก็ทุบ
ทุบมุนๆครับ
มุนมุน
เอา เรียบร้อยแล้วพี่น้อง โอ้หอมผักขา <laughs> เฮ็ดแบบรวบรัดครับ แม่ครัวบ่ว่างพุ่นไปแล้วพุ่น ไปแล้วแม่ครัว หมอมาพี่น้องเลยบ่ได้ถ่ายแบบเก่งๆเขาบ่ทันกินเด่นไปแล้ว <laughs> โอ้ พี่น้อง ส่ง แหนงไงครับ ส่งแหนงไงส่งแหนงไง พี่น้อง แหนงไงครับ เอา หักไมโลมาหักช่วย ไมโลมาโลมันหักช่วยลูก มามามาหักช่วยพ่อดิ เร็วเร็ว พี่เมียพี่เมีย มาช่วยพ่อไหม เร็ว ฮัลโหล มาช่วยพ่อเร็ว มามา เอาไปแกงอ้อมพี่น้อง แก่แดดอากาศ ร้อนๆสิพี่น้อง แกงหน่อไม้ตำหุ่งเผ็ดๆ <laughs> แกงหน่อไม้ตำหุ่งเผ็ดๆบัดทีนี้ สืบขี้มูกจืดๆ <laughs> แซ่บหลาย หักไปหักมากก็ได้หลายอยู่พี่น้อง หน่อยๆมันมัน หน่อยๆมันทุบ ทุบเสียบ โอ้ กำเงี้ยอยู่ครับ ยังไม่เอา ไม่โลไม่โล มานี่มานี่เร็ว เงาอยู่ ไม่โลไม่โล มานี่เร็วมานี่เร็ว เร็วเร็ว มานี่มานี่มานี่ ไปเล่นน้ำมั้ง เฮ้ยโดดน้ำไป โดดน้ำเลย โอ้น้ำมันบกตัวพี่น้อง น้ำมันลดน้ำมันลด โอ้ลดหลายตัวนี้ มันเบอร์ กำลังซุ่มยาวกันยาว โอ้หมองยืนบ่มี ซุ่มยาวกันยาวพี่น้อง มันเป็นแบบมีแนวเจาะกิน ป่าพี่น้อง ห้อยเพิ่นมาจอบยิ่งป่านี่ เพิ่นเอา แหนงนี่ตัว แหนงใหญ่เลยครับ แหนงใหญ่แหนงใหญ่ ว่าพี่น้อง แหนงใหญ่ เห็นไหม แหนงใหญ่เลยครับ บ่หายดีรีบ่เห็นดิ <laughs> มันหลีตานะพี่น้องหลีตาโอ้ นี่พี่น้อง ไมโลหักช่วยพ่อหน่อย หลายแหนงเลยพี่น้อง นี่ครับ หลายแหนงหลายแหนง เอาเบิดเลยพี่น้อง บ่ได้เอามีด มา ตัดออก ปุ่นข้างใน เดี๋ยว หักกันนะพี่น้อง ครับพี่น้อง นี่ผลงานของเราครับ นี่พี่น้อง ได้หลายอยู่ครับพี่น้อง ได้แกง ได้ออมอยู่ครับได้แกงได้ออมอยู่ ไปนี่พาลูกน้องมา ไปโลไปโล <laughs> เข้ากล้องเข้ากล้อง <laughs> เข้ากล้องหน่อยครับ ครั้งแรกครับพี่น้องพาออกมาสวน ครั้งแรกพาออกมาสวน <laughs> กับได้แกงได้อ้อมอยู่พี่น้องได้หลายอยู่ เดี๋ยวเฮาเข้าบ้านไปแกงทุบแกงครับ <laughs> นี่พี่น้อง ได้หลายเด้นี่ครับบ่ได้หน่อยเด้นี่ครับเดี๋ยวเข้าบ้านไป ทุบแกงครับ แหนงหน่อไม้ แกง ฮ้อนๆสดฮ้อนๆนะพี่น้องเนาะ นะพี่น้อง นี่อันนี้ปอกแล้ว หักคอ หักจังซี่เลยพี่น้องหัก
เอาลงหันติ
คันปาด อืม
หักออกมันจั่งได้แต่
แล้วเราสิ อืมได้อ่อนๆมัน
อ่อนๆมัน
ทุบแหน่บ่ทุบแหน่ล่ะใส่ครกโลด เราก็จั่งสิแกง พู้น ไม่รู้นอนแล้ว
เมีย
เมียหลายไปแล่น <laughs> ไปแล่นนอนแล้วฮะ หักหักหน่อไม้กันพี่น้องทุบ บ่ต้องซอยมันบ่นี่ มันซอยทีหลัง
อืมแล้วมันก็ขาดออกเองคันอันใดมันบ่ขาดเราก็จั่ง สับปัดๆเอา
ทุบก่อนพี่น้องถ้าได้ล้างจั่งเอาไปล้าง
อืมบ่ล้างต้มแล้วมันซุมนั้นมันก็ปูมออกไปเองของมันเดะล่ะออกไปนำฟองซุม
ต้มเลย อืม
ขนซุมหยังมัน
ต้มขน ได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง <laughs> กำ กำใหญ่ๆปอกออก
โอ้ได้บ่น้อยเด้อ
ทุบ ใส่ถุงทุบเอา กับวิธีหนึ่งก็
ใส่ครกมันฟง
ปาด เออ ปาดซอยเป็นคอเป็นคอใส่ครก ตำมันฟงพี่น้องนี่วิธีนี้ครับเอาวิธีนี้เด้อพี่น้องเด้อ ปอกปอกแล้วก็เอาใส่ถุง
มักมุนก็ทุบ
ทุบมุนๆครับ
มุนๆมุนหลายก็บ่ได้หยัง
บ่มีฟงพี่น้อง แบบนี้ครับ เป็นแหนงเนาะ อืม นี่เราก็ เทใส่ หม้อ หมุนหมุนทำใด เทใส่หม้อต้ม ไปใส่หม้อก่อนพี่น้อง โอ้หม้อเดือดพอดี นี่เด้อพี่น้องบักบวบ ขูด มันยังอ่อนดีพี่น้อง ขูด หนังข้างนอกมันออก
ขูดหนังแข็ง
หนังแข็งเวลาเราไปแกง มันจั่งสิอ่อนดี ใส่ผักแข้งอันนี้เลี่ยมมาเด้ <laughs> นี่ครับ ต้มน้ำออกครับ จักหน่อยเราก็สิเอาไป เอาน้ำออกแล้วจั่งสิเอาใส่น้ำยานางพี่น้อง เอาพี่น้อง นี่ก็เดือดแล้วพี่น้อง น้ำยานาง เดือดแล้วก็สิเอา ไอ้ปลาแดกบ้านเรา ก้อยใส่ แต่ว่าวิธีการเฮ็ดก็สิบ่ได้เฮ็ดเบิดพี่น้อง เพิ่นนั่น หมอมาครับ ก็เลยบ่ว่างครับ <laughs> บ่ว่าง แม่ครัวบ่ว่างครับก็เลยได้เฮ็ดเองเอ้า แล้วแล้วจั่งเราจั่งมาเบิ่งพี่น้อง เอ้า เรียบร้อยแล้วพี่น้อง โอ้หอมผักขา <laughs> เฮ็ดแบบรวบรัดครับ แม่ครัวบ่ว่างพุ่นไปแล้วพุ่น ไปแล้วแม่ครัว <laughs> หมอมาพี่น้องเลยบ่ได้ถ่ายแบบเก่งๆเขาบ่ทันกินเด้ไปแล้ว <laughs> ไปคุณหมอ
ด่วนก็ด่วนโพด
อืม บ่ทันหัดกินฮอดข้าวอยู่ เอ้า สุกแล้วล่ะพี่น้อง ชิมมันกัน เอา เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องโอ้ยแต่แซ่บ พี่น้องแกงมันไม่ฮ้อนๆครับ จ้ำแจ่ว เด้อพี่น้องเอ้ย ข้าวเที่ยงข้าวบ่าย หิวแฮง <laughs> เอาแบบรวบรัดเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆแซ่บๆโอ้ย แกงเองกินเอง แซ่บๆครับ